ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็วันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ พ่อแต้มพามาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้มีอยู่ 13 อาจารย์นะครับเด้อ 13 สำนักดังนะครับ มื้อนี้ก็สิสวยแด่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ้านพ่อแต้มมีงานนะครับ ก็จะเปิดเครื่องเสียง เปิดเพลง เปิดลำกันอยู่นะครับ เอา แต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามีอาจารย์ใดแด่นะครับ ครับ พ่อแต้มเริ่มจากอาจารย์ปากน้ำนะครับ อาจารย์ปากน้ำให้วิ่งบนล่าง 0 กับ 9 นะครับ 0 0 กับ 9 ครับ เอา ส่วนตัวจับคู่ก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อ อาจารย์ปากน้ำเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนานะครับ พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งรูด 6 กับ 4 นะครับ 6 กับ 4 6 4 นะครับ เอา ส่วนจับคู่ตัวเน้นก็ 62 24 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ เอา มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำ ที่สำคัญก็คือเลขเบิ้ลเลขเป่าเนาะครับเนาะ 449988 ครับ ครับ แคปหน้าจอครับผม เอา แต้มขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เจ๊ฝนนครปฐมนะครับ บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 นะครับ 3 กับ 4 3 4 นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เจ๊ฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ ครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเด้อ ตัวกัน ตัวกันเบิ้ลกันเป่ากะเบิ่งไว้นะพี่น้อง บ่แน่นอนนะครับเนาะ วันพุธเทื่อมันเป่าอีก ครับ ก็มี 33 44 66 นะครับ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
นะโมตัสสะ
ครับผม
นะโม ตัสสะ
ครับพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับส่วนตัวเน้นก็นี่นะครับตามนี้นะครับเนาะ ส่วนกันเบิ้ลกันเป่ากับ334466นะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ไปแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ บนล่างโอ้บนวิ่งลูด8กับ7 8 7นะครับ ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้องเด้อ ครับส่วนล่างวิ่งลูด8 9กับ8 9 8นะครับ เอาจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลบนล่างวิ่งลูด9ตัวเดียวนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง9ตัวเดียว ครับ ลงคะแนนไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับฟันที่9 7เน้นๆนะครับ เอาส่วนตัวที่เป็นบนเน้นเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆเซียนป่าตาลนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชนะครับ ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด5กับ1 5 1ครับ ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวเด็กก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับ ปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูด0กับ8 0 8นะครับ เอาส่วนตัวเน้นกับ06 08ได้พี่น้องเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับ เอาคอยเข้าปังๆเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดีนะครับ เซียนนาดีบนล่างวิ่งลูด5กับ6 5กับ6นะครับ5 6นะครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เซียนนาดีนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07ปู่07บนล่างวิ่งลูด5กับ6นะครับ5 6นะครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่07ขอให้เขาปังๆอีกเนาะคูณงวดนี้ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายนะครับ เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด5กับ6อีกพี่น้อง5กับ6ครับส่วนตัวเน้นกับ69 60 59 50นะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลกันเป่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ55 66 44นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่578นะครับ ปู่578บนล่างวิ่งลูด1กับ2 1 2นะครับ ส่วนตัวเบิ้ลตัวนั้นก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ448822นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่578ครับขอให้แตกอีกเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูด1กับ2นะครับ1 2นะครับ ส่วนจับคู่ กับพอเตรียมระบายสีเขียวๆไว้เนาะครับเนาะตัวเน้นนะครับ ส่วนเบิ้ลกัน1155ตัวกัน62อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับคอยเข้าปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะก็คือของพ่อแต้ม ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกันตัวรองนะพี่น้องเด้อ22เนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมา ครับวันนี้ก็มี116644นะครับตัวเป่า ครับ บนล่างวิ่งรูด6กับ1นะครับ6กับ1ครับเพราะว่างวดนี้มีอยู่ แค่13อาจารย์นะพี่น้อง ครับหน่อยก็เก่าเนาะครับเนาะ ครับเอาผิดพลาดประกันได้พอเตรียมกกราบขอตรวจขออภัยอะไรนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้ววันนี้พ่อเตรียมภาพมานับเบิ่งคะแนนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าตัวใดมาหลายมาหน่อยก็กัน นะครับ เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หลายคะแนนหลายกว่าหมู่ก็คือแม่น6เนาะพี่น้องเนาะ5คะแนน ครับ6 5คะแนน ลองนะครับเด้อ ลอง5กับ1นะครับลอง5 1นะครับ เด่นสุด6นะครับพี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ บางที่ กะตัวเด่นบ่มานะครับอย่าลืมนะครับเด้อ ซุ่มแต้มหน่อย8กับ9นี่ครับ8กับ9นี่อย่างละ3คะแนนเท่ากัน นะครับ8กับ9ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ลองมาจับมึงก็ได้8 6 8 9โอ้6 6 8 6 9ไปประมาณนี้ นะครับ เอาสรุปได้เนาะพี่น้องเนาะเด่นสุดคือ6ตัวเดียวตามคะแนนที่เราเห็น นะครับเนาะพอแต้มก็ขออวยพรคอยเข่าเด้องวดนี้ เพราะว่าการหลุดมาแล้ว2งวดเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งนะครับ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ขอให้โชคๆมันๆขอให้ถูกหวยรวยเงินกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม